ก็เพราะไม่คิดไง ถึงทำแบบนี้อย่างพลเอกบุญสร้างเนี่ยประดิษฐ์จะบอกว่าที่ไปดูงานเนี่ยไม่ได้ไปดูเพื่อจะมาใช้วันนี้พรุ่งนี้ไปดูมาและเพื่อจะเป็นอนาคตของชาติ <laughs> คำถามคืออนาคตของใครครับท่านพลเอกบุญสร้างบอกว่าเป็นการไปไปดูงานเพื่อหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงานในอนาคตไม่ได้มากมายอะไรแปดสิบเอ็ดล้านเองเดี๋ยวเดี๋ยวเงินตัวเองป่ะท่าน <laughs> ยังมีจิบจิบด้วยนะพลเอกบุญสร้างที่วงเงินมันเยอะเพราะว่าคนมันเยอะไม่ใช่เรื่องทุจริตอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวไปเที่ยวไปดูงานแบบกึ่งไปเที่ยวเนี่ยเขาเรียกว่าทุจริตแล้วมันไม่ได้เป็นทุจริตเป็นเรื่องราวใหญ่โตแบบนี้เขาเรียกว่าทุจริตคอร์รัปชันทั้งเวลาทั้งงบประมาณแล้วว่าอ้างว่าไปดูงานเป็นเรื่องที่เหมาะสมคนทั่วไปเขาไม่คิดอะไรคนทั่วไปแบบท่านที่ไม่คิดแต่คนทั่วไปแบบประชาชนเขาคิดงบมันปกติตั้งมาตั้งนานแล้วช่วงโควิดก็ไม่ได้ไปเที่ยวเอ้ยไม่ได้ไปดูงานเพราะเราอ่ะเป็นสวเนี่ยไปดูงานต่างประเทศอ่ะก็กลัวข้อครหาต่างๆถ้าไม่จำเป็นอ่ะจะไม่ไปเที่ยว